นะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรตินะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมให้ความรู้ด้านสาธารณภัยในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะหน่วยงานสนับสนุนพื้นที่ทั้งจังหวัด และมีอำนาจด้านการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการบูรณาการด้านบุคลากร ผู้ปฏิบัติงานด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มูลนิธิและอาสาสมัคร ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ให้มีความรู้นะครับเรื่องหลักของการจัดการด้านสาธารณภัย ระบบการบัญชาการเหตุการณ์และการฝึกซ้อมการปฏิบัติด้านสาธารณภัยนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของความจำเป็นที่ต้องมีการทบทวนกันอยู่ตลอดเวลาวิธีการปฏิบัติต่างๆเนี่ยพวกเราจะต้องได้รับการทบทวนแล้วก็จะมีวิธีใหม่ๆนะครับในการปฏิบัติหลักการปฏิบัติซึ่งเวลาเราเผชิญสถานการณ์จริงแล้วเนี่ยผมผมก็คิดว่า หลายคนที่ประสบการณ์น้อยก็จะตื่นเต้นกับสถานการณ์นะครับแต่ถ้าหลายคน หรือหัวหน้าชุดหัวหน้าทีม ที่ได้เข้ารับการอบรมเนี่ยอย่างถูกวิธีนะครับและจากผู้ที่มีความรู้นะครับทั้งภาควิชาการและภาคปฏิบัตินะครับผู้ที่มีประสบการณ์จะทำให้เรามีความ มั่นใจนะครับควบคุมสถานการณ์ในการที่เราเผชิญสถานการณ์ต่อหน้าต่อตาเราหรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันทันด่วนเนี่ยมันจะทำให้พวกเรานั้นมีความคล่องตัวและมีความมั่นใจในการปฏิบัติงาน นะครับนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กับผมขอเปิดโครงการอบรมให้ความรู้ ด้านสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ